เนื่องจากป๊อบจบ interior มาก่อน ป๊อบก็เลยจะมองภาพอะไรที่เป็น สอง มิติ แล้วก็ทำเป็น สาม มิติ เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นหลักการเดียวกันกับการออกแบบยานยนต์ เอาความเป็น dynamic เนี่ยมาปรับใช้ มีความเคลื่อนไหว มี movement เอาเส้นสายมาดีไซน์มา create ให้อยู่บนเรือนร่าง จึงเกิดมาเป็นคอลเลกชันนี้นะครับ ดีไซน์ของ Deepal เอส ศูนย์ ห้า โครงสร้างของเขาได้inspire มาจากเครื่องบิน สิ่งเหล่านี้มัน stand out ออกมา มีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร ในการทำเสื้อผ้าแต่ละครั้งนะครับ เราจะต้องคิดออกแบบฟอร์มฟังก์ชันต่างๆ ในรถยนต์ก็เหมือนกัน นำเส้นสายที่ปราณีตมีความ dynamic มาปรับใช้ให้เกิดฟังก์ชัน สิ่งเหล่านี้ถูกดีไซน์ในรูปแบบที่ต่างกัน แต่มันคือเรื่องเดียวกัน แฟชั่น is everywhere สำหรับป๊อปเหมือนเป็นสิ่งที่จับต้องได้ง่าย คนเราจะคิดว่าแฟชั่นอ่ะเป็นเรื่องไกลตัว แต่มันสามารถเอามาผนวกรวมกันกับคำว่าฟังก์ชันได้ มันถูกสอดแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วอะครับ ป๊อปมองว่างาน collab ระหว่าง Deepal เอส ศูนย์ ห้า และ Wonder Anatomie มันเหมือนการแสดงออกถึงจุดร่วมระหว่างฟังก์ชันและแฟชั่น ดีไซน์เหมือนภาษาสากลที่สื่อสารความรู้สึกถึงกันได้ทุกที่ รู้สึกเป็นโลกคู่ขนานที่ผนวกกัน เกิดเป็นสิ่งที่ลื่นไหลดูเข้ากันได้อย่างลงตัว
วันนี้ก็มาร่วมงานกับ Deepal เอส ศูนย์ ห้า กับ Wonder Anatomie ครับผมก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่เจ๋งดีครับที่เอาแฟชั่นกับรถยนต์มารวมตัวกันนะครับ
เราชอบความเก๋ความโฉบเฉี่ยวของดีไซน์ค่ะมีความรู้สึกว่าเวลารถคันนี้มันอยู่บนท้องถนนเนี่ยมันดูโดดเด่นกว่าคนอื่นเขาอะดูไม่ซ้ำใครดีค่ะ